สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Healing 99 สำหรับวันนี้เรามาในหัวข้อเรื่อง อาสิ่งที่ทำอยู่ จะได้ไปต่อ หรือจะได้พอแค่นี้นะคะ เราจะได้ไปต่อกับสิ่งที่เราทำไหม หรือว่าเราจะได้พอก่อนเนาะมันอาจจะมันอาจจะมีอะไรให้เราต้องตัดสินใจนะว่าจะไปต่อดีไหม หรือว่าพอก่อนสำหรับวันนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้ ขออนุญาตตรวจสอบพลังงานนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างพลังงานของคุณวันนี้เป็นยังไงเจ็ดเหรียญทำงานหาเงินนะคะ ก็ตามป้ายเลยเนาะทำงานหาเงินนะเจ็ดเหรียญยังไงสภาวะที่จะต้องทำงานหาเงิน ก็ยังมีแรงทำงานอยู่ ยังสามารถทำได้อยู่ค่ะเรามาหัวข้อของเรากัน เราสิ่งที่เราทำอยู่หรือสิ่งที่เราคิดอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาเป็นคำถามในวันนี้ว่าควรไปต่อ หรือควรพอแค่นี้หรือจะสามารถไปต่อได้หรือไม่ หรือว่าควรพักไว้ก่อนสำหรับสิ่งที่เราทำอยู่ณขณะนี้นะคะ ขอสามใบก่อนเลยเนาะห้าห้าดาบ The Lover อัศวินถือเหรียญก็ดูแล้วก็ยังห่วงหน้าพะวงหลัง แต่วางสองถือสามถามว่ามันไปต่อได้ไหมอ่ะมันไปต่อได้นะคุณ คือว่า มันก็มีสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มีสิ่งที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ มี แต่ว่าให้คุณ บางครั้งอะค่ะ บางครั้งมันอาจจะมีอุปสรรค มีปัญหา มีอะไรมาขวางกั้นบ้าง เนาะ ปัญหามีอุปสรรค มีเขาเรียกว่าอะไร ความ ความไม่เข้าใจ ความอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มาขวางกั้น อาจจะทำให้เรารู้สึก รู้สึก มีช่วงรู้สึกที่ไม่อยากทำบ้าง เอาง่ายๆดีกว่า มีช่วงที่ไม่อยากทำบ้าง แต่สิ่งที่คุณทำอะ ถามว่ามัน มันก็มีเหตุผล มีจุดประสงค์ มีจุดมุ่งหมายนะคะ แต่ขออีกสองใบเนาะ The World และ The Hangman ก็อาจจะคิดเยอะ คิดมาก คิดจนปวดหัวนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ขาด มันอาจจะรู้สึกไม่มีอิสระ เออ อาจจะรู้สึกไม่มีอิสระในสิ่งที่ทำนะ มันก็เลยแบบ เอ๊ะ จะทำต่อดีไหมนะ หรือว่ามีปัญหาอย่างอื่น แต่ ถามว่าไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ คุณมีความคิดที่แตกต่าง แปลก แหวกแนว ไม่เหมือนใคร มันก็อยากทำแหละ แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะแบบมีปัญหาอะไรให้อึดอัดใจ มีปัญหาอะไรให้แบบไม่เข้าใจ หรือว่า เอ่อ อะไรหลายๆอย่าง จากความคิด จาก อ่า ความเหนื่อยล้า จากปัญหาอุปสรรคที่ ไม่อยาก ไม่อยากเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเป็นไปได้ไหมที่เราทำอะไรแล้วมันไม่มีปัญหา มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพียงแค่ว่าเราจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้ยังไง เราจะข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ยังไงนะ แต่แม่หนิงขออีกสามใบดีไหมคะ สามใบนะ เห็นไหม เป็นราชาถือถ้วย อารมณ์ล้วนๆเลยนะคะ เนี่ย ความสุข อ่า ทำได้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ไปต่อได้ ถ้าถามว่าไปต่อหรือพอแค่นี้มันอยู่ที่คุณ คุณอยากไปต่อไหม เนาะ ไม่ว่าตอนนี้มันจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ หรือเพียงเพียงแค่ว่ามันยังไม่มีปัญหาหรอก เพียงแค่คิดไว้ก่อนว่าจะไปต่อ หรือจะได้ไปต่อไหม หรือจะไม่ได้ไปต่อแล้ว ไม่ว่าทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ หรือว่า เนี่ย ความคิด ความคิดของคุณ อารมณ์ของคุณล้วนๆเลยนะคะ แต่ว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆอ่ะ มัน มันยังไม่เกิด มันแค่กำลังจะเกิดหรือเปล่า เนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่า พอเราคิดถึงปัญหาแล้ว เราทำให้เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ มันก็เลยไม่อยากที่จะทำ แต่ว่า มันคือ เนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่พาเราไป หาในสิ่งที่เราต้องการ เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะเป็น อ่ะ สมมติว่า ตอนนี้เราเปิดร้านอยู่ แล้วมันไม่เป็นไปอย่างหวัง มันยังไม่ได้ผลตอบรับที่ดีสักเท่าไหร่เนาะ ทุนก็ยังไม่ได้ กำไรก็ยังไม่ได้ อะไรเงี้ย แต่ถามว่าในอนาคตลองชั่งใจดูแล้ว เอ้ย มัน มันเปิดต่อไปมันก็โอเคนะ อะไรเงี้ย แต่ว่า แต่ว่ามันจะต้องเสีย เสียค่าเช่าที่เสียอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรายังพอไหว ถ้าเรายังพอไหวไม่ได้เดือดร้อน เอาเลย เอาอย่างนี้นะ ไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้ลำบากอะไร ก็ลองไปต่อดู อ่า ก็ลองไปต่อดู ถ้าแค่เหนื่อยกาย แต่ใจยัง ยังอยาก ยังอยากทำอยู่ ยังชอบอยู่ก็ทำไปก่อน ว่ามีปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วจริงๆ ค่อย ค่อยหยุดก็ได้ เออ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไร เนี่ย มันเป็นโลกของคุณ มันเป็นสิ่งที่คุณชอบ แต่ว่ามันก็มีปัญหา มีอุปสรรค มีอะไรตาม ตามสภาวะ ตามอารมณ์ ตามสถานการณ์แหละ เนาะ แต่ก็มีอะไรคอยช่วยเหลือคุณอยู่ นะ ขอสามใบถ้าไปต่อ มันจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าไปต่อนะคะ ราชาถือดาบ เด็กถือไม้เท้า และ แปดดาบ เจ็ดดาบ เอาง่ายๆเลยคือคุณทำงานนี้ได้ แล้วคุณ คุณสนุกที่จะทำมันแหละ เนาะ เนี่ย เป็นเจ้าความคิด แต่การทำงานยัง แต่การกระทำยังแบบ ยังไม่เต็มที่พอ ยังเพิ่งจะ แต่ แต่ถามว่าตั้งใจทำไหม ตั้งใจทำนะ ดูนี่ สายตามุ่งมั่น แต่ว่าการ การ การ การถือยังไม่มั่นคงนะคะ เพราะยังมือยังไม่แข็งแรงพอ เพราะว่าเป็นเด็กถือดาบ เอ้ย ถือไม้เท้า แต่ถามว่า เฮ้ย เด็กมันไม่แข็งแรงจริงเหรอ ไม่จริง เด็กแข็งแรงจะตาย ใช่ไหม แถมยังมี อ่า ศักยภาพ ศักยภาพที่ ที่สามารถทำอะไรได้อีกมากมายด้วยนะคะ อ่ะ เพิ่มมาอีกสองใบ สองถ้วย และ แปดดาบ นะเขาขยายแปดดาบ The Sun นะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือ ถ้าคุณผ่านพ้นอุปสรรคตอนนี้ไปได้เนาะ ก็ มันก็จะเป็นชีวิตของคุณ มันก็จะเป็น เอ่อ อะไรที่มาช่วยให้คุณเนี่ย มีความสุข ความสบายใจเพิ่มมากขึ้น มันเหนื่อย มันหนัก มันมีปัญหา มันคิด มันมีปัญหาจากความคิดเนี่ย เอาจริงๆแล้ว มันมีปัญหาจากความคิด คุณเป็นเจ้าความคิด คิดเยอะ บางครั้งก็คิด คิดดี บางครั้งก็คิดไปในทางไม่ดีไว้ก่อน อะไรเงี้ย มัน มันก็ไม่ผิด มันก็ไม่ถูก มันก็ ไม่มีอะไรหรอกเนาะ แค่เพียงแค่ว่า อ่า ถ้าคิด คิด คิดไม่ดีแล้วอ่ะ ก็จัดการกับปัญหาความคิดของเราให้ได้ด้วย มันก็อาจจะไม่ผิดไม่ถูกอะไร แค่แบบ เออ มองปัญหาไปก่อนเพื่อที่จะได้หาทางแก้ไขปัญหาอะไรแบบเนี้ย ตามภาษา ตามภาษาเราอะเนาะ แล้วง่ายๆก็คือถ้าเราคิดถึงปัญหาไปก่อนอะ ถ้าเราคิดถึงปัญหาไปก่อนแล้วปัญหามันไม่เกิดอะ มันคิดฟรีเลยนะ มันทุกข์ฟรี มันเครียดฟรีเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ การอยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดน่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราควรทำ อย่าเพิ่งไปคิดว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าถามว่าณปัจจุบันเนี้ยมันยังทำได้อยู่ มันยังสู้ได้อยู่ มันยังไปต่อได้อยู่ ทำไปก่อน ทำไปก่อนและทำให้มันดีที่สุดไว้ก่อน อ่า ทำให้มันดีที่สุดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยว และเดี๋ยวผลการกระทำของวันนี้มันจะเป็นคำตอบของ ของวันข้างหน้าแน่นอนว่า ไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือว่า อะไรดี คือถ้ายังมีเวลาให้ทำ คือถ้ายังมี เขาเรียกว่าอะไร อ่า สมมติอย่างเมื่อกี้ที่แม่หนิงยกตัวอย่างการเปิดร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าเอ๊ะจะเปิดต่อหรือพอแค่นี้ดีทุนก็ยังไม่ได้กำไรก็ ไม่มีเลยอะไรเงี้ย ถ้าเรายังเหลือเวลา ถ้ายังเรา เรายังเหลือเวลาในการเปิดร้านอยู่ เราทำไปก่อน ทำไปเรื่อยๆ เอ่อ แล้ว แล้ว แล้วคำตอบมันจะให้เราเอง บางครั้งอ่ะ การ การเปิดร้านหรือว่าอะไรในสิ่งที่เราทำอ่ะ ถ้าเราลงทุนไปแล้วอ่ะ แล้วมันยังไม่เห็นผลอะไรที่ชัดเจน แต่ถามว่าเราทำแล้วเราโอเคไหม เรา เอ่อ สามารถมองได้ไหมว่า เฮ้ย มันเป็นผลตอบรับระยะยาว เออ มันเป็นผลตอบรับระยะยาว มันอาจจะให้ผลตอบแทนในระยะยาว ช่วงนี้มันเป็นการเริ่มต้น มันอาจจะยังไม่เห็นอะไรที่ชัดเจน แต่ต่อไปอ่ะ มันก็จะมี ผล ให้เราเห็นได้ชัดเจน เหมือน เหมือนการปลูกต้นไม้ก็ได้ การปลูกต้นไม้เนี่ย ปลูกวันแรกๆ ปลูกช่วงแรกๆ มันยังไม่เติบโตเนาะ มันยังไม่ออกดอกออกผล หรือว่าอะไรที่เราต้องการเต็มที่ชัดเจนอ่ะ แต่ถามว่ามันเติบโตไหม มันก็เติบโตของมันไปในทุกๆวัน มันเป็นอะไรที่เราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตในวันข้างหน้าได้ แล้วก็มันอาจจะทำให้เราอะมีความสุขความสบายใจในสิ่งที่เราทำอะได้มากกว่าวันนี้ด้วยซ้ำ เพราะว่าวันนั้นน่ะมันเป็นการที่เราไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรแล้ว เหลือแค่เก็บเกี่ยวผลผลิตแค่นั้นเอง ใช่ไหม การปลูกปลูกต้นไม้ปลูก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 มะม่วงอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะดูแลยากในช่วงแรกๆเนาะ มันยากในช่วงแรกๆ แต่ว่า พอมันทำไปเรื่อยๆ ถึงเวลาที่มันอยู่ตัวแล้ว ถึงเวลาที่มัน สามารถ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ตัว มันดูแลตัวเองได้แล้วอะ มันสามารถทำ ทำให้เราแบบสบายได้แล้วอะ หรือว่าจึงจะเป็นตัวเราเองที่สามารถอยู่ตัวได้แล้ว สามารถ ทำอะไร ได้ง่ายขึ้น สบายใจขึ้น เหนื่อยน้อยลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ทำงานหาเงิน ทำงานเพื่อหาเงิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ย มันก็นอกจากจะได้เงินแล้วอะ มันก็ถ้าทำต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะได้ประสบการณ์ มันก็จะได้อะไรเยอะแยะมากมาย เพียงแค่เราผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปให้ได้ก่อนเนาะ การทำอะไรก็แล้วแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีปัญหา ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นบางอย่างอะปัญหามันมาจากความคิดของเราเองด้วยซ้ำไป คิดมากคิดเยอะ คิดไปก่อน เออ เฮ้ย มัน ถ้าสมมติว่าเกิดน้ำไม่ไหลขึ้นมาทำยังไง อ่า ปัญหาใหญ่แล้วค่ะ แต่ปัญหาเกิดหรือยัง ยัง แค่คิดเท่านั้นเอง เนาะ บางคนน่ะไปให้ความสำคัญกับความคิดที่มันยังไม่เกิด คิดแล้วไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเข้ามาทำให้จิตใจเราวุ่นวาย ทำให้เราฟุ้งซ่าน ทำให้แบบการ การทำในสิ่งต่างๆ มันต้องหยุดชะงักลงอ่ะ ขอให้ อ่ะ ขอให้อะไรอ่ะ ขอให้หยุดคิดไปก่อน อ่า คิดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ต่อเมื่อหยุดคิดจึงรู้ แต่ก็ต้องอาศัยความคิดนั่นแหละ จึงได้รู้ ก็คิดดี ทำดี อ่า ทำยังไง ทำยังไงให้ร้านเราขายดี นี่ อย่าเพิ่งไปคิดว่า เอ้ย เราจะได้ไปต่อไหม ไม่ วันนี้เรายังเปิดร้านอยู่ คิดก่อนว่า เฮ้ย วันนี้เราอะ เราอะจะทำอะไร ขายให้มันดีที่สุด เราจะทำร้านของเรายังไงให้มันน่ากิน เราอย่าเพิ่งไปคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวมันจะต้องปิดแล้ว ยังค่ะ ยังไม่คิด คิดแค่ว่าวันนี้จะขายของยังไงดี จะทำอะไรไปขายดี จะทำให้เราร้านขายดีได้ยังไง นะ เอาปัจจุบันก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปคิดลบ อย่าเพิ่งไปคิดในทางไม่ดี แต่คิดทำ คิดแล้วทำในสิ่งที่ดีๆ ที่ในสิ่งที่มันจะพัฒนาตัวเราเลย ใน สิ่งที่มันจะพัฒนา ศักยภาพของเราเลยนะคะ ดีกว่า มันก็จะได้ทั้งความสุขทั้งภายนอกและภายในเนาะ ภายในเราก็จะสุขสบายใจ ภายนอกก็จะเจริญรุ่งเรือง พัฒนาไปด้วยด้วยกัน ทั้งจิตใจร่างกายแล้วก็ตัวเราเอง สิ่งแวดล้อม สิ่งต่างๆที่เราทำอยู่นะคะ ทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อคนอื่น เนาะ ทำเพื่อความ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ทำเพื่อก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน นะคะ เพราะฉะนั้นไปต่อหรือพอแค่นี้มันไม่ใช่ปัญหาค่ะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเรา พร้อมที่จะไปต่อไหม คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ เชื่อเถอะ ว่าไม่ว่าปัญหาและอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาขวางกั้นคุณคุณน่ะ มันมาขัดขวางคุณ มันอาจจะมาบั่นทอนความรู้สึกของคุณเนี่ย มัน มันไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลย เนาะ มันมาสะกิดได้ เนาะ มันมาสะกิดได้ คุณอาจจะสนใจแป๊บๆแป๊บๆ แต่ถามว่า มันทำอะไรคุณได้ไหม ถ้าคุณ สนใจแล้ว เหมือนแบบมาสะกิดแล้วก็หันไปมอง แล้วก็หันกลับมาสู่หน้าที่ของตัวเอง สู่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า สู่สิ่งที่สำคัญกว่าปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นน่ะ แค่นั้นน่ะ มันก็ไม่สามารถทำอะไรกับคุณได้แล้ว ความเหนื่อย ความท้อ มันมีเข้ามาทุกคนแหละค่ะ เพียงแค่ว่ามีเข้ามาแล้ว ยังไงต่อ อ่า มันอยู่กับเราไม่ได้นานหรอก ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้น ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็ง มี ร่างกายที่แข็งแกร่ง พร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆที่เข้ามา ปัญหาอุปสรรค หรือว่า ความคิดที่มันทำให้เรา รู้สึกไม่ดี ความคิด ความคิดที่มันมันบั่นทอนกำลังกายกำลังใจของเรา ขอให้ผ่าน พ้นมันไปได้ แล้วศักยภาพของคุณจะพัฒนาไปเรื่อยๆ มีความสุข กับทุกช่วงเวลาของชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ